อีทเข้าครัววันนี้จัดหนักจัดเต็มกับเมนูตำถาดอิ่มฟินทั้งครอบครัว ทั้งแซ่บทั้งเข้มข้นจัดเต็มสุดๆไปเลย ไปดูวิธีทำกันได้เลยนะ วัตถุดิบก็มีมะละกอสับ มะนาว น้ำตาลปี๊บ ถั่วฝักยาว น้ำปลา มะเขือเทศ กระเทียม พริกขี้หนู พริกจินดา และปลาร้า ขั้นตอนการทำง่ายมากเริ่มจากใส่กระเทียม ตามด้วยพริกขี้หนูตามชอบเลยนะ พริกจินดาเล็กน้อย ตำให้พอแหลกก็พอนะทุกคน จากนั้นก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไป ตำแบบเบาๆไม่ต้องเอาเละนะ จากนั้นก็ปรุงรสด้วยน้ำมะนาว ใส่ให้หมดไปเลย ตามด้วยน้ำปลา น้ำปลาร้านัวๆ และน้ำตาลปี๊บ ตำให้เข้ากันแล้วก็ชิมรสชาติตามชอบได้เลยนะ ใส่มะละกอสับลงไป เอาแบบจุกๆเลยจ้า ตามด้วยมะเขือเทศสีดา คลุกเบาๆให้เข้ากันนะ พอเข้ากันได้ดีแล้วเนี่ย ต่อไปเราก็มาจัดเตรียมเครื่องเคียงกันเถอะ ใครชอบกินอะไรเนี่ยก็ใส่ได้ตามชอบเลยนะ ของแอดก็มีผักชีฝรั่ง แหนม หมูยอ ไข่ต้ม ถั่วฝักยาว แล้วก็มีหน่อไม้ดองแบบจุกๆไปเลย ตามด้วยแคบหมูกรอบๆ และที่ขาดไม่ได้เวลากินส้มตำก็คือขนมจีนจ้า จัดให้เต็มถาดเลยนะทุกคน แค่นี้ก็น่ากินแล้วใช่ไหมล่ะ หลังจากที่เตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ตักส้มตำลงไปเลยจ้า ตักให้เต็มที่เอาให้หนำใจไปเลยนะ ถ้าตำไม่พอก็ตำเพิ่มไปเลย น้ำที่เหลือก้นครกก็อย่าให้เหลือนะ แอดขูดมาจนหมดเลยละ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะทุกคน ตำถาดปลาร้านัวของเรา น่ากินมากๆ รสชาติเนี่ยแซ่บเวอร์สุดๆ ยั่วน้ำลายมากๆเลยใช่ไหมล่ะ กินกันได้หลายคนมากๆนะทุกคน แบ่งกับเพื่อนฝูงหรือแบ่งกับครอบครัวก็ได้ เข้มข้นมากๆเลย ไปลองทำกันดูนะ